น้องเด็กดื้อ <coughs> เชื่อน้องหลายๆคนเข้าใจค่ะพี่ตุ๊ก หัวใจกดๆนะคะ พี่สุรชัยรู้หมดครับ ผมอยู่มานานแล้วโอเค ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเขาพูดถูกแหละเพราะว่าตุ๊กอ่านหนังสือไม่ออกเนาะ เขาอยากให้เราแบบอ่านเร็วอ่านอะไรเงี้ยมันอ่านไม่ได้ แล้วเพื่อนทิ้งอ่ะมันก็สมควรแล้วแหละที่เพื่อนทิ้งอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หมวดยุทธปาดงามถ่อมตัวขนาด <laughs> น้องว่าอ่านหนังสือบ่ออกเป็นป่านสั้นตีอ่านหนังสือไม่ออกแล้วเพื่อนทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> ที่เหลืออยู่เขาก็คือที่เขายังทนได้หมวดยุทธ แต่ที่ไม่มาแล้วอะที่ไม่มาก็คือนั่นแหละ บ้าๆบอๆอ่านหนังสือไม่ออกไม่มีคนชอบ แล้วเวลาไปไหนมาไหนก็ชอบแบบ เออแซวชอบแซวชอบอะไรคนอื่นเขาอะบางทีเพื่อนก็อาย ที่เราเป็นแบบนี้เนาะ พี่สุรชัยอ้าปาก พี่สุรชัยใจเย็นใจเย็น มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาเขาเป็นสายดันเขาเป็น FC ถ้าเขาไม่ได้ดั่งใจเขาก็จะโกรธมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเราอ่ะอ่านไม่ได้จริงๆอ่ะเราอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะ มันสมแล้วแหละมันดีแล้วแหละ ไม่เป็นอะไรค่ะ คุณรัชยาเลิฟ44ค่ะคุณรัชยา บอกว่าเข้าใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคเจ๊เดือนหัวใจกอดๆคุณสุรชัยหัวเราะคุณภูรติการ <coughs> ไม่ต้องร้องไม่ น้องนพดลสวัสดีจ้าพี่ตุ๊กสวัสดีจ้าพี่ตุ๊กสาวสุดสวยของน้องสวัสดีค่ะ Joe Edward hi beautiful how are you doing I'm doing fine thank you so much thank you so much my friend thank you thank you พี่เป็นหนึ่งสวัสดีน้องตุ๊กคนเก่งสวัสดีจ้าพี่เป็นหนึ่งเลิฟ19คุณภูรัติการหัวใจกดกอดบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย คุณนพดลพี่ยังรักน้องชายพี่อยู่ไหมเอามาอีกเอารักค่ะรักค่ะแต่พี่ตุ๊กยังตอบคอมเมนต์ไม่หมด โอเคค่ะ ตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่เป็นหนึ่งสวัสดีค่ะ จากคุณรัชยา น้องนพดล <coughs> พี่ยังไม่หายดีเลยชะจ้ะน้องนพดลเดี๋ยวพี่ไปตอบคอมเมนต์ข้างหลังบ้านเนาะ โอเค คุณทิติวุฒิสวัสดีค่ะ คุณสุรชัย แล้วเพื่อนรัฐ ผมได้มาเรื่องเพื่อนรัฐจำผมได้ไหม แล้วก็หัวเราะมาโจเอ็ดเวิร์ดตุ๊ก Sing โจเอ็ดเวิร์ด yes โอเค bye bye โจเอ็ดเวิร์ด bye bye thank you so much.